สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปเกี่ยวกับรถมือสองนะครับสำหรับช่องดงรถนะครับ วันนี้มาเจอกับค่าย Honda กันครับ เป็นตัว Honda City ปี 2009 ตัวนี้เป็นตัวสมัยก่อนนี่นิยมมากนะครับ คันนี้เจ้าของแจ้งไว้ว่า รถบ้านสวยเดิม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภายในสะอาด เบาะไม่ขาด พร้อมใช้งานครับ และเล่มเอกสารครบพร้อมโอน อันนี้เจ้าของแจ้งไว้นะครับ มาดูตัวรถกันเลยครับ ดูจากสีสันภายนอกนะครับสีดำตัวนี้ สีค่อนข้างดีเงาสะท้อน จากด้านข้างก็โอเคอยู่ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับอันนี้น่าจะ มีการทำหนังมาด้วยเบาะยังสวยอยู่ สำหรับรถปี 2009 นะครับถ้าเบาะสภาพนี้น่าจะทำมานะครับ ภายในสะอาดสะอ้านดีครับให้ประมาณสัก 80-90% นะครับสำหรับความสะอาด อันนี้ก็เป็นเบาะข้างหลัง สำหรับรุ่นนี้ครับเบาะหลังเนี่ยมันจะเอนได้ข้างหลังนั่งสบาย จากมุมองศาที่เห็นนะครับ มาดูรูปนี้กันอันนี้เป็นด้านข้างของรถเป็นน่าจะเป็นด้านซ้ายมาดูเงาสะท้อนในการดูรถมือสองกันครับก็เห็นเส้นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นเส้นด้านข้างเป็นเงาสะท้อนของถนน เนี่ยครับผมจะชี้ลูกศรให้ดูตรงนี้จะเป็นขอบของเส้นรถแสดงว่าเงาสะท้อนเนี่ยมันคล้ายๆกับกระจก ตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะทำสีมาดีนะครับหรือไม่ก็ อาจจะเป็นสีเดิมที่รักษาไว้หรือไม่ก็เข้า อู่สีผ่านการทำสีเก็บสีมาอย่างดีนะครับแล้วก็ ไม่มีการแบบเหมือนกับเงาที่เป็นลูกคลื่นนะครับจะดูได้รายละเอียดได้ดีกว่า ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆครับมาฝากเพื่อนๆสำหรับการดูรถก็จะมีแทรกไปในรถทุกคันนะครับทุกคลิปก็จะมีเล็กๆน้อยๆเข้ามา เผื่อเป็นประโยชน์กับการดูรถมือสองกันครับ มาดูด้านหลังรถอันนี้น่าจะไม่ได้ติดแก๊สนะเป็นเหมือนกับเบาะสีขาวเฉยๆครับเนินข้างใน อันนี้ด้านหลังก็ยังเป็นทรงอยู่นะ อันนี้เป็นด้านหน้าด้านหน้าก็ยังโอเคอยู่ครับ ก็แต่ไปดูกันหน้ารถกันอีกทีนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นรูปมันวิวไกลหน่อยไปดูว่ารถชนมาหรือยังนะครับแล้วก็แผ่นเพจต่างๆที่มาจากศูนย์โรงงานมีหรือเปล่า หรือจะเป็นรูน็อตต่างๆนะครับมันรูกลมไหมบิดเบี้ยวไหม เปลี่ยนคานหน้ามาหรือเปล่าไปเช็คกันที่หน้ารถกันครับ รายละเอียดเจ้าของทิ้งไว้กันครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานีครับก็โทรนัดกันได้นะครับเบอร์โทรก็ทิ้งไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น Honda City นะครับปี 2009 ครับราคาอยู่ที่ 117,000 บาท ราคานี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ auto ด้วย ก็ฝากเพื่อนๆหลายๆครั้งนะครับ การดูรถมือสอง การที่จะไปดูรถต่างๆนะครับ เราต้องโทรนัดเจ้าของให้เรียบร้อย วันเวลาสถานที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่นะครับ ทุกครั้งที่ผมบอกก็คือการดูรถควรที่จะวิดีโอคอลดูรถเบื้องต้นก่อนครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ดูรายละเอียดรถก่อน ถ้าเจ้าของรถครับเขาวิดีโอคอลได้ก็ให้วิดีโอคอลดูเบื้องต้นก่อน ที่จะไปดูรถเผื่อมีตำหนิบางอย่างหรือเอกสารบางอย่างครับว่ามันครบหรือเปล่า จะได้ไม่เสียเวลากันด้วยครับสำหรับท้ายนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องดงรถนะครับ ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันกับรถใหม่ๆที่เข้ามาด้วยครับสำหรับคลิปดงรถนะครับ เป็นคลิปเป็นสื่อกลางในการนำเสนอครับ ไม่ใช่เจ้าของรถแต่อย่างใดนะครับ ให้ติดต่อกับเจ้าของรถโดยตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ